มันรู้เรื่องวันศุกร์ใช่ไหม แล้วก็ แล้วทีนี้ก็เหมือนหาหาหาข้างบนอะไรเงี้ย เออ ก็หาเท่าที่จะหาได้ ก็ก็ลงมาแนนก็ทำงานอยู่เนี่ย ทำยืนทำงานอยู่ในครัวล้างจงล้างจานอะไรเงี้ย ก็ถามบอกแนน ช่วยหาเลยดิ เงินคุณตู้หายเนี่ยล้านกว่าบาท เงินเยอะไหมคะ เยอะค่ะ ล้านสอง เอ้ยละหนึ่งล้านสองหมื่น อืม บอกแนนเงินคุณตู้หายอ่ะ ช่วยหาหน่อย คุณตู้แบบจะร้องไห้แล้วอะไรเงี้ย เออ แบบเงินเก็บเขาอะไรเงี้ย เราจะเอาไปจองบ้าน เราก็เออเพื่อแบบเป็นค่าเทอมแบบเด็กๆอะไรเงี้ยนึกออกปะแบบ มันเป็นแบบเงินคือบ้านเราเนี่ยนะไม่ ไม่ได้รวยเป็นแบบหลักสิบหลักร้อยล้านนะเปล่า เราก็คืออยู่กันแบบว่า เออแบบไม่ได้ฟุ่มเฟือยแต่เราก็เอออยู่แบบสไตล์ของเราอะคนที่รู้จักจะรู้ว่าเราเป็นบ้านแบบง่ายๆสบายๆอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บก็คือ เออโอ้ยถึงไหนแล้วเนี่ยเบลอไปหมด เออนั่นแหละก็แบบ อ๋อเออ แล้วก็อีกเอ่ออีกอย่างที่คนสงสัยใช่ไหมว่าเขาเอาไปยังไง คือเขา เป็นลิ้นชักที่ล็อกใช่ไหมนางก็ไปค้นกุญแจ ขโมยครั้งแรกเลยเนี่ย ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้ว ขอบคุณนะคะกุหลาบ เอ่อ ขโมยครั้งแรกคือตุลาปีที่แล้ว ขโมยมาเรื่อยๆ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 มาทำงานกับนาตาลีได้แค่สองเดือนนะ แล้วก็ขโมยเลย ขโมยตุลาปีที่แล้ว ให้คนมารับจ้างให้คนมารับเงิน ยู เอส ดี กับเงินยูโรเนี่ยที่บ้าน แล้วก็ จ้างเขาเนี้ยครั้งละห้าร้อยครั้งละพันเอาไปหยอด เอาไปแลกเงินแล้วก็หยอดตู้ แล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ย เดือนละสองครั้งสามครั้ง ทำเป็นสิบครั้ง จนล่าสุดคือเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว คือเท่ากับว่าเขาขโมยอ่ะ เป็นเนี่ยสิบกว่าครั้ง ไม่ได้หยิบทีทั้งก้อนนะเขาหยิบแล้วก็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 หยิบทำอย่างเงี้ยซ้ำๆ เขาเคยมีประวัติไม่ดีมาก่อนไหม จากเท่าที่คุยไม่มีนะคะ นี่เขาทำเหมือนแบบ ครั้งแรก แต่ว่ารู้แต่ว่าเขาเป็นคนดื้อแล้วก็แบบไม่ค่อยฟังใครจากที่ได้คุยกับญาติญาติเขาอะไรเงี้ย นางติดผู้หรือเปล่า ไม่สามีเขาไม่รู้เรื่อง สามีเขาไม่ไม่ได้ไม่ได้ร่วมขบวนการด้วยเขาบอกเขาทำเองคนเดียว คือแบบใช่มันความโลภล้วนๆจริงๆเลยอะแบบ แต่คือ คือเก๊ะมันล็อกอยู่ทุกคนนึกออกปะคือ เราอะ เราไปบ้านใครอะแล้วสมมติเราเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยเราไป ไป จับลิ้นชักอุ้ยอันนี้ล็อกอย่างเงี้ย มันก็เราก็ไม่ควรจะไปหากุญแจอะนี่คือเขาไปหากุญแจมาแล้วก็ แล้วก็มาไขมาขโมยอ่ะกับอีกอย่างหนึ่งที่ อ่ะเนี่ยจุดที่ทำให้จับได้คือตอนไหน คือที่บอกว่าจะเอาเงินไปจองบ้าน